ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้าที่เราจะมาพบกับบริษัทหลักทรัพย์ไอ่ร่าจำกัดมหาชนนะครับที่จะมาทำการไลฟ์สดนะครับวิเคราะห์ภาพรวม สดๆนะครับแล้วแนวโน้มหุ้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้เริ่มมีหุ้น เก็งกำไรเริ่มฟอกันบ้างแล้วนะครับเริ่มฟอกันบ้างนะครับภาพรวม เป็นยังไงท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถาม เข้ามาได้นะครับที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับ ถามส่งมาได้เลยนะครับจะทยอยตอบให้ นะครับ เรามาดูภาพรวมกันก่อนว่าดัชนี ตลาดเองก็พักฐานนิดนึงนะครับหลังจากที่เมื่อวาน ขึ้นมาแรงมากนะครับ ขึ้นมาแรงพอสมควร นะครับก็เริ่มชินนะครับวันนี้ตัวเลข 20,000 เป็นวันแรกนะครับสำหรับผู้ติดเชื้อนะครับก็คงใกล้จะพีคเร็วๆนี้แล้วแหละโดยส่วนตัวผมคิดนะครับที่เราคุยกันนะครับว่ามัน ภาพรวม ถ้ากลับไปใหม่ 1540 ใหม่ได้ทีหนึ่งเนี่ยแนวต้านใหญ่ถัดไปจะอยู่ประมาณ 1,600 1,555 นะครับ 1,555 นะครับตรงนั้นจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับว่า ถ้าเบรกได้นี่ มีสิทธิ์เทนะครับมีสิทธิ์เท ขึ้นระลอกใหม่นะครับก็อาจจะโดยการ จากผลประกอบการนะครับของกลุ่มปตท.ที่กำลังจะประกาศในช่วงอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้านะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็เหนื่อยหน่อย นะครับ ไม่ได้ก็คงต้องรอ ตัวเลข ผู้ติดเชื้อมันพีคเมื่อไหร่แล้วมันก็ค่อยๆลดลงเองโดยน่าจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับเมื่อมันพีคเยอะๆนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเยอะมากนะครับท่านนักลงทุนต้องดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับเพราะว่า เท่าที่ฟังเมื่อวานฟัง Workpoint เขาก็พูดนะครับว่าตรวจวันละ 48,000 แล้วเจอวันละ 20,000 เนี่ย มันเกือบจะ1 ต่อ 1 แล้วนะ นะครับ ภาพรวมวันนี้ก็จะมี 7 Up ที่ฟอร์เลยนะครับ งานเลี้ยง แต่แล้วก็เล็กก็เป็นมันขายตั้งแต่ สัปดาห์ก่อนแล้วนะครับ ขึ้นตอนขึ้นดูใช้เวลานานมาก ตอนลงเร็วมากเลยนะครับ ลงมาแป๊บเดียวจะ 50% แล้ว นะครับ นี่แหละ หุ้นเก็งกำไร มาดูคำถามกันดีกว่านะครับว่า คำถามมีอะไรบ้าง ครับ XO ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มี volume ไม่มีอะไรเลย นะครับ WICE กำลังจะไปต่อพอดี จริงๆมันมีแนวโน้มจะไปต่อนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า ตลาดเก็งกำไรจะวายไหมเมื่อเจอ เซเว่นอัพ เพียวเทคนิคก็ได้ถึง 12.30 บาทนะครับ อันนี้เพียวเทคนิคนะครับ ปัทมน OR ว่าอันก็สวยนะ หลังๆก็เริ่มชัดเจนนะครับว่า แทบจะไม่ใช่เป็นปั๊มน้ำมันแล้วนะครับ เมื่อวานมีข่าวจะจับมือกับสวัสดิ์เปิดปั๊มเปิดในปั๊มนะครับ อีกหน่อยปั๊มปตท.จะกลายเป็นมอลเล็กๆไปแล้วนะครับ มีทุกอย่าง ไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียว ครับตรงนี้ก็ทยอยซื้อได้นะครับสำหรับเพราะก็จะไซด์เวย์อยู่ระหว่าง 27.50 ถึง 32 บาทนะครับ True วันก่อนข่าวลือนิดนึงนะครับ เอาไม่จบนะครับ ยังสวยอยู่ นะครับแนวต้านยังอยู่ข้างบนนะครับ 3.30 บาท 3.40 บาท ครับน้องเมย์ทรูต่อไปแล้วนะครับ ว่ายังไม่จบยังมีสิทธิ์เล่นต่อ แบมก็น่าจะนะครับ งบออกมาสวยมากนะครับเพราะมีการขายที่ดินแปลงใหญ่ออกไป นะครับก็น่าจะ rebound ขึ้นไปเส้นข้างบน อยู่ประมาณ 17.60 บาทนะครับ ถ้าผ่านได้ก็จะมีตามต้านถัดไป 18.70 บาทPTG โอ้ก็มีสัญญาณ rebound เหมือนกันลงมาลึกมากนะครับ แนวต้านอยู่ประมาณ 17 บาท นะครับ มี bullish engulfing นะครับ ค่อนข้างสวย ครับ สวัสดีครับคุณสาคร แฟนพันธุ์แท้ครับ อ๋อเหรอ ทำไมดูไม่ได้อ่ะ ไม่เกี่ยวกับ aira แล้ว เขาคง โบเบไม่มีสัญญาณเหรอ เดี๋ยวลองแจ้งเจ้าหน้าที่ดูนะครับ ว่าทำไมเขารับสัญญาณไม่ได้แต่ Facebook มันไม่เกี่ยวเนาะ แลนด์เฮาส์นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ STGT ในกลุ่ม ก็ยังไม่สวยนะครับ เป็นขาลงเต็มตัวเลยจะเห็นได้ว่าเส้น 25 วันโกดดันลงมาตลอด นะครับ โอ้วันนี้คำถามน้อย หรือยังเช้าอยู่ เรามาดู บรรยากาศ ก็ยังโอเคนะ ภาพรวม เรามาดูละเอียดละเอียดนิดนึง โอ้ยชนเลยนี่ เอาใหม่เอาใหม่ อัปเดตใหม่นะครับ เพิ่งชน มีหน้าตึกตึกตักตัก อ๋อชนพอดี นะครับ154 1545นะครับถ้าเบรกได้นี่เป็น buy signal ได้เห็น 1,600 นะ ทำเป็นเล่นไป ตอนนี้ทุกคนมองลงกันหมดนะครับแต่ว่าตลาดมันชอบสวนนะครับชอบพลิกไปอีกทางหนึ่ง อันนี้อัปเดตใหม่นะครับอัปเดตใหม่นะครับ1545นะครับเบรกได้เป็นเรื่องนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นแต่ตลาดมันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือ สวัสดีจ้ะน้องกะทิ คำถามมาอีกแล้วนะครับ ชัยยุทธเหรอฮิวแมนเหรอ หุ้นอะไรเอ่ยบลู <laughs> ไม่รู้ ดูไม่ได้อยู่ดีก็โดดขึ้นมานะครับ ไม่มีแพทเทิร์นนะครับ คุณวิเชียรถามบิ๊กลิม ยืนนิ่งสงบอยู่ในแนวรับนะครับถ้าใครสายย่อเนี่ยตรงนี้ก็ทยอยซื้อได้นะครับ เนี่ยอยู่แนวรับเลย โอเคคำถาม หมดแล้ว นะครับเอาใหม่ เพิ่งอัปเดต channel ใหม่นะครับ นาต้า1545นะครับเบรกได้เป็นเรื่อง ไอซ์ไอพร้อมเบรกเหมือนกันนะ ก็ต้องคงดูคู่กับค่าเงินด้วยนะครับ อันนี้ก็ ขึ้นมาสุดล้าแล้วเหมือนกันนะครับค่าเงินบาท เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ฝรั่ง หยุดขายมาแล้วนะครับ ช่วงอาทิตย์ที่แล้ว เมื่อวานก็ไม่ได้ขายนะครับ โอเค เรียบร้อย เซเว่นอัพจบ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ถ้างั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ